เหตุปัจจัยและผลตอบสนอง ปัจจุบันนี้เป็นยุควิทยาศาสตร์ ยังมีเรื่องของกฎแห่งกรรมอยู่ไหม คนทั่วไปเมื่อพูดถึงเหตุต้นผลกรรม ก็จะมีทัศนะที่ไม่เหมือนกันอยู่สามอย่าง คือเชื่อ เชื่อครึ่ง ไม่เชื่อครึ่ง และไม่เชื่อ เป็นคนเหมือนกัน แต่ทำไมสิ่งที่พบเจอในชีวิตจึงไม่เหมือนกัน เมื่อสืบสาวถึงมูลเหตุแล้ว ล้วนมาจากแรงกรรมของแต่ละคนที่สร้างไว้ในอดีตชาติไม่เหมือนกัน ดังเช่นเมล็ดพันธุ์ต่างชนิดกัน ผลที่ได้ย่อมไม่เหมือนกัน สรรพสิ่งในจักรวาลล้วนเกิดเหตุปัจจัยทั้งสิ้น ไม่มีเรื่องใดหรือสิ่งใดที่ยกเว้น ชีวิตคนตั้งแต่โบราณจวบจนปัจจุบัน ล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยเกี่ยวพันเชื่อมโยงกัน เป็นตาข่ายที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ในคัมภีร์อี้จงบันทึกไว้ว่า ครอบครัวที่สะสมกุศลคุณงามความดี ย่อมมีบารมีปกแผ่ลูกหลาน ครอบครัวที่สะสมแต่ความไม่ดีย่อมมีความวิบัติมาสู่ลูกหลาน ในคัมภีร์ไท่ซั่งกันอิงเพียงบันทึกไว้ว่า เคราะห์หรือโชคนั้นไม่มีการเจาะจงให้ใคร มีเพียงคนหามาเอง ผลตอบสนองของบุญกับบาปติดตามดังเงาตามตัว บุญบาปโชคเคราะห์นั้นมนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นมาทั้งสิ้น ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว การตอบสนองและกฎแห่งกรรมไม่มีเล็ดลอดเลยแม้แต่น้อย ผู้บำเพ็ญธรรมต้องกระจ่างเหตุต้นผลกรรมเป็นอันดับแรก ผลเหตุที่ดี ปลูกเหตุที่ดีให้มากก็จะได้รับผลที่ดีเอง อะไรคือเหตุปัจจัยและผลตอบสนอง เหตุคือการปลูกเหตุ ผลคือผลลัพธ์จากเหตุแบบนี้จึงได้รับผลแบบนี้ นี่คือความหมายของเหตุต้นผลกรรม เหตุหมายถึง ต้นเหตุที่สำคัญ ปัจจัยหมายถึงปัจจัยหนุนสิ่งสำคัญรองลงมา จากเหตุและปัจจัยนี้มารวมตัวกัน จึงเกิดเป็นผลตอบสนอง ยกตัวอย่างเช่น ผลไม้เมล็ดพันธุ์ก็คือเหตุ ส่วนดินแสงแดดน้ำอากาศสารอาหาร ปุ๋ย ก็คือปัจจัยหนุนสุดท้ายผลออกดอกออกผลก็คือผลตอบสนอง เหตุปัจจัยผลตอบสนองเป็นกฎ เกณฑ์ในการดำเนินของโลกเวไนยและโลกวัตถุ การเปลี่ยนแปลงเกิดดับของสรรพสิ่งในจักรวาลล้วนมีกฎแห่งกรรม รวมรวมไปถึงการศึกษาค้นคว้าและทดลองทางวิทยาศาสตร์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเหตุปัจจัยถึงการอันควรย่อมมีผลตอบสนองมาถึงแน่นอน ดังที่กล่าวว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมิใช่ว่าไม่ตอบสนองเพียงแต่เวลายังไม่ไม่มายังมาไม่ถึง เพียงแต่เวลายังมาไม่ถึง และกล่าวอีกว่า ต่อให้ผ่านไปร้อยพันกัปกรรมที่เคยก่อก็ยังไม่ดับสูญ เมื่อเหตุปัจจัยถึงการอันควร ก็ต้อง รับผลตอบสนองเอง นี่เป็นการบอกกับพวกเราว่าทำดีได้ดีทำดีได้ทำดีทำชั่วย่อมมีผลตอบสนอง ต่างกันตรงที่จะช้าหรือเร็วเท่านั้น และไม่ว่าจะผ่าน วันเวลาไปนานเท่าไหร่เมื่อเหตุปัจจัยถึงการอันควรผลตอบสนองย่อมมาถึงแน่นอน ในคัมภีร์กฎแห่งกรรมบันทึกไว้ว่า อย่ารู้อยากรู้เหตุของชาติก่อนชาตินี้ที่ได้รับนั้น แหละใช่ อยากรู้ผลของชาติหน้าชาตินี้ที่กระทำอยู่นั้นแหละใช่ ทุกอย่างที่เราได้ประสบในทุกวันนี้ ไม่ว่าจะมีชีวิตยืนยาวหรือสั้นอับจนหรือรุ่งเรืองร่ำรวยหรือยากจนล้วนเป็นผลจากเหตุปัจจัยที่สะสมในอดีตชาติไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วทั้งหมด ที่วันนี้ได้สร้างล้วนก่อเป็นผลตอบสนองในชาติหน้า ดังนั้นถ้าอยากจะรู้ เหตุต้นผลการตอบสนอง จะต้องดูจากอดีตชาติชาตินี้และชาติหน้าไปพร้อม กัน นี่ก็คือกฎแห่งกรรมสามชาติที่ กล่าวกันไว้ สามช่วงเวลาของผล กรรมตอบสนอง ผลที่ตอบสนองในชาติปัจจุบันทำดีหรือทำชั่วที่สร้างไว้ในชาตินี้หากได้รับผลตอบสนองเป็นโชคดีหรือเคราะห์ร้ายในชาตินี้ นี่ก็คือผลตอบสนองในชาติปัจจุบันดังนั้นท่าน หวังฮั่ว ผู้เป็นบิดาของ ของท่านหวัง หยางหมิงเป็น ท่านรักษาจริยะดำรงอยู่ในธรรม ในยามนั้นจึงประสบความสำเร็จสอบเป็นสอบได้เป็น จอมหวนต่อมายังได้ลูกชาย อย่างท่านหวังหยางหมิงเป็นผู้เป็นจอมปราบ จอมปราบนะครับ ญาติธรรมไม่น้อยที่บำเพ็ญปฏิบัติด้วยจิตศรัทธาชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บ้างก็เปลี่ยนแปลงใน เคราะห์ร้ายกลายกลับกลายเป็นดี ล้วนเป็นตัวอย่างที่ชัด เห็นได้ชัดเจนของการตอบสนองในชาตินี้ผลที่ตอบสนองในชาติหน้า ในชาตินี้เหตุปัจจัยยังไม่มาถึง การอันควรผลตอบสนองจึงไม่ปรากฏในชาติ ต่อไปดังนั้น ราชินี ชื่อมเหสี กษัตริย์ของเหลียงอูตี้เนื่องจากตอนยังมีชีวิตอยู่มีจิตใจอิจฉาริษยาไม่เชื่อในพระพุทธธรรม เมื่อสิ้นชีพไปกลายเป็นงูเหลือม และมารดาของพระโมคคัลลานะ ตอนยังมีชีวิตอยู่ให้ร้ายต่อพุทธธรรมเมื่อตายไปและ ไปตกสู่เปรตภูมิ ผลที่ตอบสนองในชาติต่อไปต่อต่อไปนี้ ผลตอบสนองจะเกิดในชาติที่สอง ชาติที่สามหรือในชาติ หรือหลายๆชาติต่อไป บ้างก็มีเหตุเกิด หลายภพหลายชาติเพื่อชดใช้กรรมทุกภพทุกชาติ อุปราชหลีหลี่หลิงหูในราชวงศ์ถังเป็นคนเจ้าชู้ เทพ เทพทุบายให้ร้ายคนดีครับ พ่ออ่านหนังสืออยู่หรือแป๊บนึงนะ ก่อกรรมทำชั่วมากมาย สุดที่จะภาวนา ในต้น รัชสมัยชุนฉีราชวงศ์ชง ในเมืองฮว่างโจ มีหญิงสาวผู้หนึ่งโดนฟ้าผ่าตายบนกายของหญิงสาวนั้นมีอักษรสีแดงเขียนว่า หลี่หลิงฝู แห่งราชวงศ์ถังคนนี้เป็นขุนนางโฉมไม่ภักดี ให้ร้ายคนดีทะจึงต้องเป็น โสเภณีสามชาติ เป็นวัวควายอีกเจ็ดชาติเมื่อรับกรรมเสร็จ จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์น้ำ ตลอดไป ก่อนก่อตัว ของเหตุปัจจัยและผลตอบสนอง เพียงมีเหตุปัจจัยกับปัจจัยเกื้อหนุนที่เหมาะสมก็จะเกิด เป็นเหตุต้นผลกรรมในโลกแห่งวัตถุดังดังตัวอย่าง ตัวอย่างเช่นนี้ เนื่องจากมีการเคลื่อนตัวของแรงกด อากาศต่ำและสูงจึงทำให้เกิดกระแสลมหนุนหนุน จึง ถึงขั้วการ กลายเป็นพายุก่อให้เกิดภัยพิบัติ เนื่องจากความชื้นในชั้นบรรยากาศเพิ่มมากขึ้น จึงก่อให้เกิด เมฆหมอกน้ำค้างจนถึง ขั้นฝนตก เนื่องจากมีเมล็ดพันธุ์ประกอบกับปัจจัยหนุนต่างๆเช่นดินน้ำแสงแดด ลมเป็นต้น จนก่อเกิดเป็นดอกไม้ใบหญ้าพืชผักผลไม้ตลอดจนต้นไม้สูงใหญ่ทั้งหลายที่อยู่บนผืนดิน เหตุต้นผลกรรมแห่งโรคเวไนยก่อเกิดขึ้นจากผลรวมตัวตอบสนองของจิตมโน และจิตวิญญาณและวิญญาณ คำว่าจิตเป็นชื่อเรียกรวมของการเคลื่อนไหวทั้งปวง ของจิตใจควบคุมสรรพธรรมทั้งดีและชั่วเมื่อจิตนี้ไปกระทบกับอายตนะภายนอก ก็จะเกิดความนึกคิด ขึ้นด้วยเหตุนี้จึงมีการกระทำ มีการ ตรึกตรองยึดติดและแบ่งแยกจึงแสดงบทบาทต่างๆ ออกมาทาง ตาหูจมูกลิ้นกาย และเป็นเพราะบทบาทของอายตนะภายในทั้งหก อินทรีย์หกนะครับจึงก่อให้เกิด เรื่องราว และสิ่งต่างๆขึ้นจากนั้นเรื่องราวและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ก็จะถูกความคิดเก็บไว้ในจิต จึงก่อเกิดเป็นเหตุต้นผลกรรมที่หมุนเวียน เป็นวัฏจักร การเวียนการหมุนเวียนของกิเลส กรรม และผลอันก่อให้เกิด เหตุต้นผลกรรมสามชาติกิเลสก็คืออวิชชาความหลงความกักกลุ่ม กรรมพฤติกรรมและการกระทำ ทุกข์ ความทุกข์ทั้งแปดได้ อันได้แก่ ทุกข์แห่งการเกิด แก่เจ็บตายรัก พรากจาก ชิงชังอยู่ด้วยกันขอไม่ได้และขันธ์ห้า เริ่มจากเกิดกิเลสและสร้างกรรมจากการสร้างกรรมจึงต้องรับทุกข์ เนื่องจากรับความทุกข์จึงทำให้ยิ่งเกิดกิเลส ก็คือความรุ่มหลงครับ หมุนเวียนเช่นนี้ไม่มีวัน หยุด วิธีคลายเหตุต้นผลกรรม สำนึกขอขมาบาปแก้ไขความผิดบาป มีสโลกของการสำนึกขอขมาบาปกล่าวไว้ว่า อกุศลกรรมทั้งปวงที่ข้าพเจ้าเคยก่อล้วนมาจากโลภโกรธหลงในอนันตอดีต อันเกิดจากกายวาจาใจทั้งสิ้น บัดนี้ข้าพเจ้าขอ ขอขมากรรมทั้งสำนึกทั้งหมด จะเห็นได้ว่าวิธีที่ดีที่สุดของการคลี่คลายเหตุต้นผลกรรมก็คือการสำนึกขอขมาบาปสำนึกขอขมาความผิดบาปต่างๆที่ผ่านมา ต่อไปภายภาคหน้าจะไม่ขอทำผิดอีกตลอดไป สร้างกุศลเจริญปณิธานจะชดใช้เหตุต้นผลกรรมตอบสนองได้ มีเพียงวิธีเดียวนั้นคือสร้างกุศลบ่มเพาะคุณธรรม สร้าง การสร้างสม บุญกุศลเริ่มจากให้ทาน โดยใช้ทรัพย์เป็นทาน วิทยาธรรมเป็นทาน แรงกายเป็นทาน สามทานดำเนินไปพร้อมกัน พระอาจารย์กล่าวว่า นี่บาปเวรกรรมหกหมื่นปี เจ้ากรรมนายเวรยังตามไม่ถึง ตัว ก็ย่อม ก็ไม่ยอมสร้างกุศลเจริญปณิธานหรือ ทุกคนต่างก็มีภาระหน้าที่ แต่ก็ยังมีคนมุ่งไป หาสุรานารีภาชีกีราบัต ลุ่มหลงไปกับรักโลภโกรธหลง ทุกครั้งต้องให้เรื่องถึงขั้น คอขาดบาดตาย จึงจะมากวีกวะเขากวีกวายครับ ก็คือ กระเตกกระตากอะไรประมาณนี้ก็คือแบบ อืมกลัวอะไรประมาณนี้ หากเจ้ากรรมนายเวร ยอม รอบชอบนั้นก็เป็นโชคดีของเจ้า หากไม่ว่า หากไม่ว่ายอมเจ้า จะทำอย่างไร อาจารย์ก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก พระอาจารย์ยังกล่าวอีกว่า เจ้ากรรมนายเวรตามถึงตัวแล้วก็ยอมรับการทวงหนี้ บาปเวรกรรมให้หมดสิ้น คือหนทางสู่อนุตตรภูมิที่ดีที่สุด อาจารย์ปฏิบัติงานธรรมก็เพื่อหวังให้ลูกศิษย์ทั้งหลายล่วงพ้น การเกิดตาย จากธรรมนี้หากเข้าใจได้ว่า หลักธรรมนี้หากเข้าใจได้ก็จะไม่กล่าวโทษอาจารย์และไม่ติดฟ้า ไม่และไม่ติฟ้าต่อว่าใครอ่า ควบคุมความคิดและมีความจริงใจ ขจัดความคิดมิจฉาให้สิ้น รักษาความคิดที่เที่ยงตรง ก็จะมีความจริงใจและจิตที่เที่ยงตรง ลำดับ ในการควบคุมความคิดคือขจัดกิเลสแห่งวัตถุ คืนสู่จิตเดิม มีความจริงใจและดำรงจิตเที่ยงตรง การที่คนเราไม่ยอม การที่คนเราไม่อาจเป็นได้ดัง อริยกษัตริย์เหยา อริยกษัตริย์ชุน ไม่อาจสำเร็จเป็นพระพุทธได้ ล้วนเป็นเพราะไม่สามารถควบคุมความคิด ทำให้ปล่อย ตนไปตามความทะเยอเอ่อความทะยานอยาก จึง จึงเวียนว่าย เกิดตายอยู่ในภูมิวิถีหกมาตั้งแต่อานันตอดีต ไม่มีวันหลุดพ้นได้ ไม่ยึดติดในรูปลักษณ์ กระจ่างแจ้งจิต ไม่ยึดติดในรูปลักษณ์ก็สามารถกระจ่างแจ้งจิตตนได้ ในวัชรสูตรบันทึกไว้ว่าหากผู้บำเพ็ญโพธิสัตว์มรรค ยังมี อัต อัตมลักษณ์ บุคคลลักษณะ สัตว์ลักษณะ ชีวลักษณะ นั้นก็มิใช่โพธิสัตว์ พุทธองค์ตรัส แก่ สุภูมิติว่า สิ่งที่มี รูปลักษณ์ทั้งปวงล้วนเป็นมารยาหากกระจ่างแจ้งในลักษณะว่ามีใช่ลักษณะก็จะกระจ่างแจ้งในจิต ตถาตา หากยึดติดในรูปลักษณ์ก็ตกสู่กฎแห่งกรรมพ้นจากรูปลักษณ์ได้ก็จะหลุดพ้นการเกิดตายสรุปเหตุต้นผลกรรมไม่ดับสูญเหตุต้นผลกรรมไม่ดับสูญนอกจากว่า ไม่สร้างเหตุ หากสร้างแล้ว ไม่ว่าดีหรือชั่วเมล็ดพันธุ์จะฝังอยู่ใน อาลัยวิญญาณไม่มีวันสูญสลายเมื่อเจอเหตุปัจจัยถึงกาลอันควร ก็ต้องรับผลตอบสนองหากสร้างกรรมชั่ว และคิด จะไม่รับ ผลกรรมชั่วนั้นเป็นไปไม่ได้ สร้างกุศล บ่มเพาะคุณธรรมผลที่ตอบสนองจาก หนักกลายเป็นเบาได้ดีกับชั่ว ลบล้างกันไม่ได้ ต่างมี ผลตอบสนองปลูกเหตุชั่ว ไว้แล้วมิใช่คิดจะทำความดีสักหน่อยก็ชดเชยบาปกรรมที่จะต้องรับได้ ต้องรู้ว่าพระพุทธและฟ้าทรงความยุติธรรม ไม่รับ สินบนใคร แต่ถ้าสร้างความดีให้มาก สร้างบุญปัจจัยให้มากขึ้น ทำให้ผลกรรมชั่วที่ จะตอบสนองเบาบางลงนั้นที่กล่าวว่ากรรมหนักแต่ผลตอบสนองเบานี่เป็นไปได้ในขณะเดียวกับบุญปัจจัยเพิ่มมากขึ้น กรรมปัจจัยลดน้อยลงก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้ ผลของกรรมดีจึงการอันควรได้เร็วขึ้น พระโอวาท บรรพุทธ เทียนหยางเมตตากล่าวว่า เวไนยสร้างเหตุต้นผลกรรม ต้องเวียนว่ายเพราะตนชักนำเอง สร้างกรรมดีได้สะสมบุญวาสนา สร้างกรรมชั่วยากพบ สร้างกรรมชั่วยากหลบพ้นเคราะห์ภัยพาน หากทุกข์กับสุข ที่วันนี้ได้รับ คือผลกรรมที่สร้างไว้จากอดีต อย่ากล่าวโทษว่าฟ้าไม่ปราณี ต้องโทษตนที่หลงเลือน ต้องโทษตนที่หลงเลือน จิตเดิมไป หากผู้น้อยนะครับได้ ไม่ว่าจะเป็นอ่านนะครับออกเสียงนะครับไม่ถูกต้องนะครับผมก็ ต้องกราบขอประทานอภัย พระศาสดาทั้งห้านะครับผมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกครูบาอาจารย์ทุกพระองค์นะครับโปรดเมตตาประทานอภัยนะครับผมก็ด้วยความรู้ที่ก็มีจำกัดนะครับผมก็ พุนากาเป็นอ่านหนังสือไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับผมอาจจะออกสำเนียงไปไม่ถูกต้องบ้างอะไรบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ความ